ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะพี่สุโชติโดนฝนไหมคะเมื่อเช้านี้
อืม <laughs>
<laughs> ไม่โดนครับโชคดีฮะ
ค่ะ
โชคดีนะคะหุ้นไทยค่ะพี่อัปเดตเมื่อวานนี้หน่อยเมื่อวานลงไป10กว่าจุดด้วยกันใหญ่ๆแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องของความกังวลเรื่องสงครามอย่างเดียวไหมคะหรือมีเรื่องอื่นด้วย
อ้าว อืม วันนี้ก็เปิดมาลบเหมือนกันนะคะ
ลบเหมือนกันนะ
ค่ะ
เอาจริงๆนะฮะผมว่า
ค่ะ
take profit
อืมอ๋อค่ะอ่า
อ๋อ
ว่า take profit นะครับ เพราะว่าคนเอาถ้าพูดกันภาษาง่ายๆเลยนะฮะ
อืม
front run วายุภักษ์กันมาเป็นเดือนแล้ว
อื
ค่ะอืม
ม
วันที่วายุภักษ์กำลังจะซื้อเนี่ยก็ขายทำกำไรกันทีนึง
อ่า ค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่มันเป็นการ take profit มากกว่าเนาะ
<laughs>
อืม
ก็เหมือนกับอะไรที่เรารอเหมือนยกตัวอย่างอย่าง MSCI กำลังจะ rebalance อย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
นะเราก็เก็งกำไรกันก่อนนะสุดท้ายวันที่ MSCI มีการ rebalance เนี่ยเราก็ขายคืนกันไปทีนึงเท่านั้นเอง
อืมค่ะ
นะครับ อันนี้ก็ผมก็เลยมองว่าเป็นเรื่องปกติละกันสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ
อือ
ค่ะ
แต่บังเอิญนะฮะมัน
หือ
อืม
อาจจะมีข่าวสารที่เป็นลบเข้ามาทำให้คนเนี่ยจับแพะชนแกะขึ้นไปว่าเนี่ยมันต้องเป็นประเด็นนี้ประเด็นนี้นะครับยกตัวอย่างอย่างเหตุการณ์
ค่ะ ค่ะ
geo ในเรื่องของ political ทางตะวันออกกลางเขาอะนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นกันนะฮะคือถ้าเกิดว่ามันมีผลน่ากังวลจริงๆต้องบอกว่าราคาน้ำมันต้องพุ่งไปไกลแล้ว
อืม
อืม
นะฮะราคาน้ำมันต้องพุ่งไปไกลแล้วนะครับแต่อันนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
คนที่อยู่ในตลาดตรงนั้นจริงๆเขายังไม่มองขนาดนั้นเลย
ค่ะ
นะฮะแต่ในไทยเนี่ยเราก็จับแพะชนแกะจับเรื่องนี้เข้ามาชนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่ง
อืม
ค่ะ
เรื่องที่สองนะฮะ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
เนี่ยฮะกลายเป็นแข็งค่าก็คือมันอ่อนมาขนาดนี้ละมันก็กลับมาแข็งนะครับ
อืม
อืม
พอกลับมาแข็งปุ๊บนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ค่าเงินบาทอ่อนแล้วก็อาจจะทำให้เป็นลักษณะที่เกิดเห็นภาพว่าต่างชาติขาย
อือหือ
นะฮะต่างชาติขายจริงๆผมก็เชื่อว่าเขาขายล็อกกำไรในเรื่องของที่ front run วายุภักษ์มานี่แหละนะฮะส่วนหนึ่งนะครับแต่โอเค
ค่ะ
อืม
มันมีข่าวลบ2ข่าวที่เข้ามาเติมนะครับที่อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความกังวลกับตลาดหุ้นไทยบ้างนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นการพักฐานตามปกตินะครับ
อ่า
การพักลงมานะครับเดี๋ยวผมขอ share screen ดู
อ๋อดี
ค่ะ
ในส่วนของ
เลยค่ะ
ได้ค่ะ
กราฟสักนิดหนึ่งนะฮะ การพักฐานลงมาตรงนี้เนี่ยนะฮะจะเห็นอย่างหนึ่งนะครับวันนี้วันที่3พอดีนะฮะจะเห็นตรงนี้นะครับอันนี้กราฟขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะขึ้นแล้วค่ะ
ตัวจุดกึ่งกลางของ Bollinger Band เนี่ยคือเป็นจุดตัดสินใจว่าเขาจะลงไปเล่น band ล่างไหมนะครับจากที่เล่น
อืม
ค่ะ
band บนมาตลอดตั้งแต่ที่ดีดตัวขึ้นมานะครับ front run วายุภักษ์กันเนี่ยนะฮะ1442นะ 1442คือ
อืม
ดัชนีตอนนี้เลย
ค่ะ
นะครับเป๊ะเลยนะครับ1442ถ้าหลุดต่ำกว่า1442แล้ววันนี้นะครับปิดต่ำกว่านะครับขอราคาปิดนะปิดต่ำกว่า1442เนี่ยจะเป็นอะไรที่
ค่ะ
confirm ว่าตลาดหุ้นไทยอยากพักบ้างนะครับแต่พักเนี่ยผมเชื่อว่ายังพักในเทรนที่เป็น
อืม
sideway up อยู่นะครับเสร็จแล้วย้อนมาดู
อ๋อค่ะ
MACD นะฮะสอดคล้องกันนะครับ MACD ก็เริ่มอยากจะพักนะ RSI นะครับเนี่ยนะฮะเมาส์ที่ผมคิดอยู่ก็ทำท่าเหมือนอยากจะพักนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหลุด 1442 จะมีการ
ค่ะ
ฐานเกิดขึ้นสำหรับตลาดหุ้นไทยเป็นลักษณะของการ
อืม
consolidate นะครับคือไม่ได้ถึงขั้นว่าจะกลายเป็นขาลงนะฮะแต่ว่าเป็นการพักนะฮะ
ค่ะ อืม
1442 หลุดปุ๊บถัดไปนะครับถัดไปเนี่ยผมขอเอาแบบตัวเลขชัวร์ๆแล้วกันนะครับมาดูในส่วนของ
ค่ะ
Fibonacci ว่า
ค่ะ
จะพักเท่าไหร่นะฮะจากที่มันขึ้นมานะครับ
อือฮึ
อืม
โอ้อันนี้อาจจะลึกไปสักนิดนึงนะฮะซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะลึกขนาดนี้นะครับเอาครึ่งทางของตรงนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
โผล่มาก็แถวๆบริเวณสัก1430นะครับ
อ่าฮะ
1430แล้วก็ถัดไปถ้าลึกจริงๆนะฮะก็บริเวณสัก1415นะครับก็จะเป็นกรอบล่างของ
ค่ะ
Bollinger Band พอดีนะเพราะฉะนั้นพักนะครับวันนี้จับตาดูตรง1442นะฮะหลุดต่ำกว่า1442อีกสัก10กว่าจุดนะครับก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
1430เป็นไม้ที่1นะแล้วก็ถัดไปจุดสำคัญจริงๆก็คือบริเวณ1415นะ
อือฮึ
อืม
1415แต่ถ้าวันนี้ยืน1442อยู่นะครับเราหวังว่าน่าจะพอยืนอยู่นะครับหรือลงก็ลงแค่1430นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงินกองทุนวายุภักษ์เนี่ยน่าจะทำหน้าที่ของเขาก็คือทำหน้าที่เป็นเปรียบเสมือน Treasury Stock
ค่ะ
นะครับหรือบริษัท
อืม
ประกาศซื้อหุ้นคืนนั่นแหละนะครับก็คือลงมาเขาก็ช้อนกลับนะฮะลงมาก็ช้อนรับกลับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าไม่น่าลึกนะฮะไม่น่าลึกนะครับถ้าหลุด1442เนี่ย1430น่าจะพอเอาอยู่นะครับน่าจะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอเอาอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเอาไม่อยู่จริงนะก็ต้องยอมรับสภาพนิดนึงนะครับอาจจะถอยลงไปถึง1415นะครับ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
1415แต่ว่าถ้ายืนอยู่ก็ด้านบนนะฮะก็ไซด์เวย์อยู่ในกรอบบนเพื่อรอข่าวอะไรเพิ่มเติมซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ค่อยมีนะครับข่าวที่รอเนี่ยผมเชื่อว่านะฮะอาจจะรอในเรื่องของนโยบายการเงินของแบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยแหละ
อืม ใช่
นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยน่าจะเริ่มมีน้ำหนักพอสมควรนะคือเฟดตอนนี้ทุกคนคาดการณ์กันไปหมดแล้วนะครับว่าลดดอกเบี้ยอีก2ครั้งก็ครั้งละ25
ค่ะ
basis point นะครับรวมทั้งปีปีนี้ก็100
อือฮึ
อือฮึ
นะครับแล้วปีหน้าอีก
ค่ะ
100แต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์นะครับแต่ว่าเรายังขอเป็นสมมติฐานเป็น base ก่อนว่ายังไม่มีเซอร์ไพรส์
ค่ะ
อืม
นะก็คือแบงก์ชาติบ้านเรานะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นว่าทางคนที่กดดันนะกลุ่มที่กดดันทางแบงก์ชาติเนี่ยจะเป็นภาครัฐบาล
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
อืม
นะรัฐบาลซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยกดดันมาแบงก์ชาติเขาก็ไม่รู้สึกหรอกนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
เพราะนโยบายการเงินกับการคลังมันแยกกันนะกดดันไปก็ไม่รู้สึกนะฮะ
ยืนอิสระอืม
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยตามข่าวก็คือเหมือนกับเป็นทางสมาคมธนาคารไทย
ค่ะ
นะกับทางกกรนะครับเขาอยากจะขอนัดหารือพูดคุย
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะพอมีน้ำหนักบ้างนะในเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ อือฮึ
เร็วกว่าที่คิดนะเดิมเนี่ยสมมติฐานหลักของฝ่าย
อืม
Research KGI เรามองว่าต้นปีหน้านะฮะ ต้นปีหน้าคือลดแล้วเป็นซีรีส์ยาว100 basis point ทั้งปี
ค่ะ
อืม
นะแต่ปีนี้เนี่ยคาดมายังไม่เห็น
ค่ะ
ทำไมนะทำไมนะครับเนื่องจากว่าตัวเลข GDP ที่จะรายงานเนี่ยมันจะออกมาดี
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดว่าแบงก์ชาติเขาลดดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยแล้วตัวเลข GDP ออกมาดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็น2เด้งนะครับ2
ค่ะ
เข้าใจค่ะ
เด้งไปนะครับแบงก์ชาติเขาอาจจะ concern เรื่องนี้นิดนึง
อือหือ
นะครับแต่เดี๋ยวรอดูนะครับว่าข้อมูลทางสมาคมธนาคารไทยไปคุยแล้วออกมาเป็นอย่างไรนะครับแต่ในเบื้องต้นเราสมมติฐานหลักคือลดปีหน้า
ค่ะ ถ้าเป็นตามที่ทาง
นะครับ
KJI คาดการณ์ค่ะว่าจะมีการลดดอกเบี้ยปีหน้าตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไงบ้างคะถ้าเป็นแบบนั้นไม่มีการลดในปีนี้เลยสำหรับดอกเบี้ยไทย
ครับก็สำหรับปีนี้เราก็มองว่าค่อยๆ sideway up ขึ้นนะครับค่อยๆ
อืม
sideway up ขึ้นก็ในเรื่องของทิศทางค่าเงินเนี่ยนะตอน 2-3 วันนี้อาจจะดูอ่อนมาบ้างนะสำหรับค่าเงินบาทแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเราไม่ได้ลดเลยนะครับแล้วทางอเมริกาเขาลดอีก2ครั้ง
ค่ะ
นะทิศทางก็จะเป็นเทรนด์เดิมก็คือแข็งค่า
อืม
อืม
นะครับอาจจะไม่ได้แข็งมาก่อนหน้านี้นะแต่โอ
ค่ะ
ค่ะ
เคมันต้องเป็นเทรนด์แข็งต่อตามทฤษฎีนะครับแล้วก็พอภาพของค่าเงินบาทกลับมาแข็งต่อ
อือฮึ
flow เนี่ยจากต่างชาติก็จะกลับมาซื้อสุทธิต่อ
อือฮึ
ได้นะครับจากตอนนี้เขาขายอยู่ นะครับมันก็จะเป็นภาพในลักษณะนี้นะครับอ๋อเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะสาเหตุที่เรามองว่าตลาดหุ้นไทยดูเหมือนอยากจะพักเนี่ยมันจะมีอีกข้อมูลชุดหนึ่ง
ค่ะ
นะจะมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวใครที่ติดตามบทวิเคราะห์ของทาง KGI เรานะครับก็ไปดูในบทวิเคราะห์ที่เป็นชื่อว่าเป็น
ค่ะ
Quantamental นะครับหรือเป็นการวิเคราะห์เชิงปริมาณนะครับอันนี้เนี่ยทางผมเนี่ยก็ดูข้อมูลในเรื่องของการ
อืม
short selling น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับก็คือในช่วง2สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนเนี่ยมีการเพิ่มสัดส่วนการ
ค่ะ
short selling
อืม
ค่ะ
ในตลาดหุ้นไทยเพิ่มขึ้น
อือฮึ
2สัปดาห์ติดนะครับอย่างมีนัยยะเพราะฉะนั้นเนี่
ค่ะ
ค่ะ
ยมันเป็นการส่งสัญญาณว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยเหมือนอยากจะพัก นะครับเหมือนอยากจะพักแต่พักเนี่ยผมว่าไม่น่าลึกนะฮะอย่างที่บอกเม็ดเงินวายุภักษ์น่าจะรอรับอยู่นะครับตอนนี้ก็เหมือนกับแบบ
อืม อ่า ค่ะ
front run กันมาก็อยาก take profit กันทีนึงนะฮะคนที่อยากกำไร2เด้งก็คือ
อืม
front run เสร็จปุ๊บก็ short sell คาไว้นะครับ
อืมเห็นภาพค่ะพี่คราวนี้ฟันโฟบ้างนะคะเมื่อวานนี้ต่างชาติขายไปตั้งเท่าไหร่5,000กว่าล้านบาทอะ
อืม
ครับ
ทิศทางมันน่าจะเป็นยังไงต่อคะเนี่ย
ครับก็อย่างสอดคล้องกันหมดเลยนะครับต่างชาติเขาก็ขายปุ๊บค่าเงินบาทก็อ่อน
อือฮึ อ่อน
นะครับทิศทางตรงนี้เนี่ยทางฝ่าย
อืม
research เราเชื่อว่าต่างชาติจะกลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องให้ค่าเงินบาทหยุดอ่อนก่อน นะซึ่งผมเชื่อว่าไม่น่านานนะครับไม่น่านานเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเฟดก็ต้องลดดอกเบี้ยอีก
อืม ค่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวก็กลับมาเกรงในเรื่องของเฟดลดดอกเบี้ยอีกนะครับ
ค่ะโอเคค่ะมีตัวหุ้นวันนี้ที่น่าสนใจมีตัวไหนบ้างคะพี่สุโชติ
อืม
ครับมาดูตัวแรกก่อนนะครับผมอยากไปดูที่กลุ่มอสังหา
ค่ะ
นะฮะอสังหาถ้าเกิดว่ามีย่อๆลงมานะน่าสน
อืม
นะครับผมขอไปดูตัว AP นะฮะที่น่าจะเป็นตัวเด่นของกลุ่มอสังหา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับถามว่าทำไมอสังหาน่าสนนะครับก็ผม bet แล้วกันนะ bet ว่าน่าจะมี sentiment บวกกลับมาบ้างจากการพูดคุยของทางสมาคมธนาคารไทยกับแบงก์ชาติ
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นมุมที่1นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุยกันรู้เรื่องนะคุยกันรู้เรื่องนะครับแล้วมีการส่งซิกกันว่าพร้อมที่จะพิจารณาข้อมูลกันมากขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ในเรื่องของโอกาสการลดดอกเบี้ยนี่เกิดขึ้นเร็วนะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดเร็วนะฮะโอเคถ้าเกิดคุยกันแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่เป็นไรนะต้นปีหน้าเนี่ยเรามองว่าดอกเบี้ยน่าจะลงอยู่แล้ว
อืม
อืม
นะฮะแล้วก็ทางนักวิเคราะห์กลุ่มธนาคารของเราเนี่ยนะครับไปเจาะข้อมูลข้างในเนี่ยก็มองว่าน่าจะถึงจุดพีคพอดีสำหรับการเข้มงวดเรื่องของสินเชื่อแบงก์
อืม
สินเชื่อบ้านนะครับน่า
อืม
ค่ะ
จะถึงจุดพีคพอดีเนี่ยไม่เกินไตรมาส 4 ปีนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะพอแบงก์เนี่ยกดสินเชื่อบ้านมานานมากหลายปีนะ
ค่ะ
อืม
ครับกดมานานนะครับแล้วก็NPL น่าจะเรียกว่าพีคละนะครับแล้วก็การกดสินเชื่อเนี่ยน่าจะถึงจุดต่ำสุดละนะครับต้นปีหน้าเนี่ยจะเริ่มผ่อนคลายพร้อมกับลดดอกเบี้ยนะเพราะฉะนั้นกลุ่มบ้านเนี่ยลงมาน่าซื้อนะครับแล้วก็สาเหตุที่เลือกตัว
ค่ะ อืม
AP เนี่ยก็คือไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เนี่ยนักวิเคราะห์เรามองว่ายอด presale ที่เขาสะสมมาในช่วงต้นปีเนี่ยแล้วก็ของเก่าเนี่ย backlog ในมือเนี่ยไตรมาส 3 ไตรมาส
อืม
4 อาจจะเห็นกำไรที่ดีขึ้นถ้าเทียบกับครึ่งปีแรกนะจะกลายเป็นกลุ่มอสังหาตัวนี้นะฮะที่เด่นที่สุดในกลุ่มนะครับกำไรครึ่งปีหลังจะดีกว่าครึ่งปีแรก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ย forward PE สักประมาณ 6 เท่า Dividend Yield 6% นะฮะผมว่าราคานี้จริงๆเนี่ยถ้าสถานการณ์ปกติมันน่าซื้อนะครับแต่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าตลาดมันไม่ปกติตลาดอยากพักก็ให้เขาพักลงมาหน่อยนะครับการพักลงมาเนี่ยจุดแรกนะครับไม้แรกที่อาจจะรอรับเนี่ยแถวๆ10
อือฮึ
บาทก่อนจิตวิทยานะฮะแล้วถัดไปจะเห็นนะฮะเส้นสีแดงตรงนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเส้นค่าเฉลี่ย200 วันนะครับแถวๆบริเวณตรง
อืม
9.75 อันนี้คือจุดสำคัญนะครับแล้วก็บังเอิญเป็นจุดกึ่งกลางของ
ค่ะ
Bollinger Band ด้วยแถวๆ 9.8 นะเพราะฉะนั้นรับได้นะครับแล้วก็จุดสำคัญตรงนี้ให้เป็น stop loss เผื่อนะครับเผื่อไว้นะครับตรง
อือฮึ
9.75 ในส่วนของแนวต้านนะครับในส่วนของแนวต้านย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนะฮะ high ตรงนี้เนี่ยผมว่า จริงๆไม่น่ามีนัยยะอะไรละจริงๆเนี่ยผมอยากให้ไปมองตรงนี้นะครับคือจุดที่เปิด gap จุดที่1นะฮะตรงบริเวณ 10.4 แล้วก็บริเวณ 10.6 ก็จะเป็นแนวต้านของตัว AP นะครับก็เน้นย่อรับแล้วกันนะฮะสำหรับตัว
ค่ะ
AP
ค่ะลุ้นนโยบายรัฐอะไรได้บ้างไหมคะสำหรับกลุ่มของอสังหาทั้งกลุ่มเลยค่ะพวกอะไรนะบ้านดีมีดาวอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
นะก็ตอนนี้เนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยทางภาครัฐเขาก็พยายามใช้ธนาคารที่เป็นของรัฐบาลอยู่ในมือเนี่ยพยายามปล่อยสินเชื่อบ้าน
ค่ะ อ่า
กดดันแบงก์ <laughs> กดดันแบงก์พาณิชย์
ค่ะ
เนี่ยเขาก็พยายามกดดันแบงก์พาณิชย์กันนะครับเพื่อที่จะเรียกว่าเอ้ยถ้าคุณไม่ปล่อยเนี่ยแบงก์รัฐปล่อยนะ
อืม อืม
นะครับเพราะอันนี้ก็อาจจะเป็นมาตรการหนึ่งกดดันทางอ้อมนะแล้วก็ในเรื่องของมาตรการอื่นๆเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวก็ต้องมีพยายามออกมาแหละนะครับในเรื่องของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดว่ามันซึมต่อไปเนี่ยมันจะกระทบเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
นะฮะมันจะกระทบเศรษฐกิจนะครับเพราะนั้นผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องมีมาตรการออกมาเพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอหน่อยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำแล้วคนเห็นชัดที่สุดก็คือกระตุ้นการบริโภคกระตุ้นการท่องเที่ยว
อืมค่ะ
ใช่
นะฮะกระตุ้นอสังหาเดี๋ยวก็มานะครับเพียงเรารอหน่อยนะครับตอนนี้เราดู fundamental หลักๆของเขาไปก่อนนะครับ
โอเคค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะพี่
ค่ะ
ครับอีกตัวหนึ่งนะครับผมขอเป็นจริงๆเนี่ยสองจิตสองใจนะฮะเอาตัวเล็กหน่อยแล้วกันนะฮะวันนี้ตลาดไม่ค่อยเป็นใจ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเอาตัวกลางๆเล็กๆนะฮะขอตัว BBGI
อืมค่ะ
อืม
นะ BBGI นะครับถามว่าทำไมนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยขึ้นนะครับ
ค่ะ
ผมขอดูเป็นปาล์มมาเลแล้วกันนะฮะจริงๆก็ไปด้วยกันนั่นแหละนะครับกับปาล์มไทยกับปาล์มมาเลนะฮะแต่ขอดูปาล์มมาเลนะฮะสักครู่นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะปาล์มไทยเดี๋ยวต้องไปเปิดกราฟจากอีกเว็บหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อือฮึ
อ่าฮะ
อันนี้ปาล์มมาเลขึ้นนะครับปาล์มมาเลขึ้นนะเพราะฉะนั้นถามว่า BBGI เกี่ยวอะไรกับปาล์มนะฮะเขาสกัดน้ำมันไบโอดีเซล
ค่ะ อืม
อืม
นะครับทำน้ำมันไบโอดีเซลนะครับกลั่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ธุรกิจนี้เขาทำนะครับก็คือเขารับน้ำมันปาล์มดิบเข้ามากี่บาทก็ตามตอนสกัดเนี่ยเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ cost plus นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าต้นทุนเขาขึ้นนะครับเขาก็เปอร์เซ็นต์เทเท่าเดิมคูณกลับไปบาทกำไรที่เป็นบาทจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันปาล์มขึ้นกำไรสุทธิเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัว
อืม
อืม
BBGI อันนี้ในมุมที่1นะ
ค่ะ
ค่ะ
ในมุมที่2นะครับไตรมาสที่3กำไรน่าจะดีนะฮะอีกมุมหนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ย ดีลที่เขาทำก็คือประกาศซื้อตัว BBGI Biodiesel เพิ่ม
อืม
สัดส่วนจากเดิม 70% เป็น 100% อันนี้เข้าใจว่าซื้อจากบริษัทอื่นนะฮะทาง
ค่ะ
UAC นะฮะ
อือฮึ
อันนี้เนี่ยตัวนี้กำไรดีนะครับ BBGI Biodiesel นะครับก็ซื้อเข้ามาเต็มร้อยปุ๊บคอนโซลเข้ามาเพิ่มอีก 30% เสร็จในไตรมาสที่4เพราะฉะนั้นไตรมาสที่4หรือปลายปลายไตรมาสที่4เนี่ยกำไรก็จะ
ค่ะ
book เข้ามาเพิ่มนะครับเข้ามาเต็มร้อยแล้วปีหน้าโครงการ
อืม
SAF ก็จะเข้ามาเต็มที่อีกนะฮะ SAF นี่คือน้ำมันพืชใช้แล้วนะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเขาพยายามหาน้ำมันพืชใช้แล้วทั่วประเทศแล้วนะครับหากันให้เยอะ
อืม
ทำการบินเนาะ
ที่สุด เพราะกำไรมันดีนะครับเอาไปกลั่นใหม่นะครับแล้วก็ส่งให้กับสายการบินที่จะบินผ่านไปทางยุโรปนะฮะอย่างเช้าวันนี้เนี่ยก็มีข่าวว่าทางหุ้นน้องใหม่
ค่ะ
PCE ก็เข้ามา MOU เดี๋ยวหาน้ำมันให้
อื
<laughs>
มค่ะ
อืม
หาน้ำมันพืชใช้แล้วให้ช่วยกันหานะคือช่วย
ค่ะ
ค่ะ
กันหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า demand มันเยอะนะครับอันนี้ก็มองเป็นตัวหุ้น growth stock แล้วกันเพราะว่านักวิเคราะห์ของเราเนี่ยมองว่าปีหน้ากำไรเนี่ยโตอีก 100%
ค่ะ
อืม
นะฮะทั้งจากการซื้อตัว BBGI Biodiesel แล้วก็การทำโครงการ SAF นะกำไรตัวนี้จะโต 100% PE ก็จะเหลือแถวๆสักบริเวณสัก
ค่ะ
13-14 เท่าบนประมาณการปีหน้านะฮะบนปีหน้านะครับโอเคพื้นฐานดีนะ
ค่ะ
PE โอเคไม่แพงมากถ้ามองปีหน้ามาดูกราฟนะฮะมาดูกราฟเขาบ้างนะครับกราฟของเขาเนี่ยเป็นลักษณะของการ sideway up แบบซิกแซกที่ค่อนข้างจะคลาสสิกนะฮะก็คือตรงนี้นะครับผมขอดูกราฟตรงนี้สักนิดนึงถ้าเกิดว่าเราตีกราฟกันจริงๆนะฮะแบบไม่
ค่ะ
bias เนี่ยมันจะไปได้ถึงตรงไหนนะฮะโอเคเรามองได้ถึงประมาณ8บาทกว่า
อืม
อืม
ๆนะมองได้ถึง8บาทกว่าๆเลยนะครับโอเคอันนี้เรามอง
ค่ะ
upside ละ เรามองว่าจุดไหนเนี่ยจะเป็นจุดที่เขาเบรกนะฮะจุดไหนจะเป็นจุดที่เขาเบรกนะฮะอันดับแรกเลยนะครับก่อนผมจะตีเส้นเนี่ยจริงๆผมอยากดูตรงนี้ก่อนนะฮะคือจุดกึ่งกลางของ Bollinger Band นะที่ผมดูทุกครั้งนะฮะเดิมเนี่ยเขาลงมาเล่น
ค่ะ
band ล่างแล้วก็ดีดตัวกลับนะชัดเจนเลยนะครับเล่น band ล่างลงมาแตะ band ล่างแล้วดีดตัวกลับขึ้นมาผ่านจุดกึ่งกลางพร้อมที่จะไปเล่น
ค่ะ
band บนนะจุดกึ่งกลางอยู่ตรง7บาทนะฮะพร้อมขึ้นไปเล่น
ค่ะ
band บนแต่ติดแนวต้านอยู่นิดนึงนะฮะตรงนี้นะครับตรงแถวๆบริเวณ 7.25 นะขีดเส้นลงมานะครับเห็นเหมือนกัน
อืม
7.25 เพราะฉะนั้นตอนนี้เขายืนเหนือ7บาทได้พร้อมเล่น band บน band บนคือขึ้นไปถึง 7.5 นะครับแต่ว่าจะติดต้านหนึ่งก่อนก็คือ 7.25 เพราะฉะนั้นต้านก็คือ 7.25 ถัดไปคือ 7.5 นะครับแล้วก็ถ้าผ่านกรอบนี้ได้ปุ๊บเนี่ยไปไกลเลยนะครับผมมองว่า8บาทบวกนะ8บาทบวกนะครับจริงๆถ้ามองแบบ
ค่ะ อืม
conservative กันสักนิดหนึ่งนะฮะผมขอเป็นกราฟ weekly นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นกราฟที่อาจจะไม่ได้ชันมากนะครับ ผมขอสักครู่นะเป็นกราฟ daily ก็ได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเราอาจจะมองภาพที่ชันไปสักนิดนึงนะบางท่านอาจจะมองเอ๊ะถ้าเรามองความชันน้อยลงมาสักนิดนึงเนี่ยมันจะอยู่แถวไหนดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองไกลหน่อยนะฮะ ก็จะเห็นประมาณ7บาทปลายๆนะครับ7 บาทปลายๆเกือบๆ8บาทนะฮะก็เห็นเป้าหมายอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
7.8 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเบรก725ถัดไป
ค่ะ
7.5 แล้วก็ 7.8 ทีละ step ได้นะครับแต่ถ้าเป้าหมายจริงๆผมมองบริเวณสัก8บาทบวกๆนะครับ stop loss เผื่อไว้สักนิดนึงนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ stop loss เนี่ยนะฮะตรงนี้นะครับขีดเส้นขึ้นมาก็อยู่แถวๆบริเวณสัก665นะ
ค่ะ
ค่ะ
665นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ฝากไว้นะครับ
ค่ะเป้าหมายประมาณเท่าไหร่นะคะพอดีฟังไม่ทัน
ค่ะ
เป้าหมายตัวที่10บาทเป้าพื้นฐานนะ
ขอโทษ ค่ะ
อืมค่ะ
เป้าพื้นฐานมี10บาทนะครับ
โอเคค่ะคำถามทางบ้านค่ะ
ค่ะ อ่ะ คำถามของทางนักลงทุนกันบ้างค่ะนักลงทุนก็ถามถึงตัว BCP ค่ะหรือว่าบางจากนะคะว่าทุนณตอนนี้เขาอยู่ที่36บาท50สตางค์ค่ะจะวางกลยุทธ์ยังไงจะถือต่อหรือว่า
ครับ หลุด 36 stop loss
ทำกำไรไปก่อน ค่ะ
หลุด36 stop loss นะครับ
ค่ะ
ต้องมีวินัยนิดนึงนะฮะคือ
อือฮึ
ไตรมาส3น่าจะขาดทุน
ค่ะ
หรือลุ้นๆนะลุ้นๆเพราะว่า stock loss เนี่ยน่าจะเห็นพอน้ำมันลงขนาดนี้แล้วก็ค่าการกลั่นฟื้นไม่ค่อยดี
ค่ะ
ฟื้นแบบผิดคาดนะผิดฟอร์มนะฮะคาการกลั่นไตรมาสที่3ฟื้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ราคาน้ำมันลงหนักนะฮะพอสมควรคือจากเดิมเนี่ยคนอาจจะหวังไว้ว่าไตรมาส3เข้าสู่
อืม่ ค่ะ อืม
high season พายุเฮอริเคนอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มาตามนัดสักเท่าไหร่นะฮะในเรื่องของราคานะฮะเพราะฉะนั้นหลุด36ต้องกัดฟัน
อืม ค่ะ
stop loss หน่อยนะครับก็ยอมนะฮะ50 ตังค์นะครับแต่ถ้าไม่หลุด36นะครับแล้วเขามีการเด้งตามตลาดได้บ้างนะครับผมก็อยากให้ออกตอนเด้ง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อยากให้ออกตอนเด้งนะครับอยากให้ออกตอนเด้งนะครับโดยนะฮะถ้าจะเด้งได้บ้างนะครับต้านแรกเลยใกล้เลยนะฮะ
ค่ะ
36.5 ตรงนี้จะเป็นกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยเขาอยู่กันตรงนี้นะครับแล้วก็ถัดไปจุดกึ่งกลาง
ค่ะ
Bollinger Band ก็แถวๆ37นะเพราะนั้นเนี่ยเด้งเต็มที่ก็ 36.5 ถึง 37 เนี่ยผมอยากให้ออกบ้างนะครับเพราะว่ากังวลว่างบ
อืม ค่ะ
Q3 เนี่ยช่วง preview เนี่ยเดี๋ยวมันจะอาจจะมีแรงขายออกมาบ้างนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าอีกตัวหนึ่งค่ะปตทค่ะเป็นยังไงบ้างล่ะคะอ๋อวันนี้ราคาก็กลับมา
ปตท.นะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะคือตะวันออกกลางเขาขนาดนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ราคาน้ำมันในตลาดโลกมันยังไม่สะท้อนเท่าไหร่เลยนะฮะอันนี้น้ำมันนะครับ WTI จะเห็นว่าก็ นี่ขนาดรุนแรงแล้วนะ
อือฮึ
กลัวกันนะฮะรุนแรงแล้วนะก็
ค่ะ
ดูมันยังไม่สะท้อนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ากลุ่มพลังงานเนี่ยตอนนี้ดูแล้วตื้อๆนิดนึงนะครับดูแล้วตื้อไปนิดนึงนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมองไปคาดหวังว่าตอนนี้ปตท.จริงๆเนี่ยในเรื่องของปันผลเขาสูงนะครับถ้าเทียบกับราคาตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะมองว่าลงมาเนี่ยก็อาจจะมีเม็ดเงินวายุภักษ์เข้ามาช่วยบ้างนะครับแต่ว่าทางนักวิเคราะห์เรามองว่านะครับช่วยไม่น่าเยอะนะช่วยไม่น่าเยอะสำหรับปตท.นะครับเพราะว่ากลุ่มพลังงานเนี่ย
อือฮึ ค่ะ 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 อือฮึ
คือต่อให้เป็นวายุภักษ์นะฮะ fund manager เขาก็กลัวกันบ้างนะ
ค่ะ
ก็ต้องมีกลัวบ้างนะฮะเพราะว่าก็เอาเงินประชาชนมาเล่นนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มพลังงานก็ผันผวนอยู่นะผมว่าไม่น่าจะเข้าไปซื้อเท่าไหร่นะสำหรับเป็นเงินวายุภักษ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ในกรอบนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
33.5 เป็นแนวรับแนวต้าน
ค่ะ
34 ถ้าเบรกผ่านได้ถัดไปก็แถวๆบริเวณสัก 34 ปลายๆ 35 นะน่าจะเล่นอยู่แถวนี้นะครับยกเว้นถ้าหลุด
ค่ะ
33.5 เนี่ยอาจจะถอยลงมาแถวๆโลได้แถวๆ 33 32.75 นะครับ
อืม ค่ะ
น่าจะไม่ได้ไกลนะครับ
ค่ะอ่ะ
ยกเว้นเนี่ยอย่างที่บอกเบรก 34 เนี่ยขึ้นไปแถวๆ 35 น่าจะเล่นอยู่ในกรอบนี้นะครับ
ค่ะตัวของ AAV ล่ะคะ
AAV เนี่ยพอเมื่อวานบาทอ่อนปุ๊บเนี่ยนะไม่ใช่เมื่อวานอีก2วันนะ2 วันบาทอ่อนปุ๊บหุ้นลงเลย
ค่ะ
อืม
นะฮะตัวนี้เนี่ย
อืม
ขึ้นมาอยู่ดีๆอืมได้
บังเอิญนะครับเขาถ้าเกิดบาทแข็งเนี่ยเขาจะมีกำไรค่าเงิน
ค่ะ
นะฮะก็เลยเล่นกันขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับไปคาดหวังในเรื่องของค่าเงินบาทเนี่ยกำไรค่าเงินกัน นะครับ พักให้สะเด็ดน้ำนะครับการท่องเที่ยวไทยยังดีอยู่นะครับหวังว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพักให้สะเด็ดน้ำตอนนี้เขาหลุดจุดกึ่งกลางของ
ค่ะ ค่ะ
Bollinger Band ตรงนี้เมื่อวานนะเป็นแท่งแดงลงมาตรงแถวๆบริเวณ262 264นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องพักให้สะเด็ดน้ำก่อน
ค่ะ
คือต้องลงมาเล่นข้างล่างนะครับลงมาเล่นข้างล่างก็อาจจะลงได้ถึงเกือบเกือบ
ค่ะ
2.5 นะไม้แรกเนี่ยผมว่าตรงนี้คนอาจจะเริ่มมองนะครับแถวๆ252
อืม
254นะครับตรงนี้อาจจะเริ่มมองก่อนนะครับแล้วก็จุดสำคัญจริงๆก็คือแถวๆ
ค่ะ
2.5 แล้วกันให้เขาสร้างฐานตรงนี้ก่อนนะครับค่อยว่ากันสำหรับตัว AAV
ค่ะแล้วก็ไปกันที่ AH ค่ะ Apico High Tech ค่ะ
Pico High Tech นะครับถ้าดูจากกราฟเนี่ยดูสวยนะครับเพียงแต่ว่า หุ้นหลังๆเนี่ยจะเห็นนะฮะหลายตัวเนี่ยพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยเจอ200วันแล้วเนี่ยชะงักกันไปนิดนึงเหมือนกัน
ค่ะ
เข้าใจได้นะฮะคือตามทฤษฎีเลยเขาก็ต้องหยุดพักแถวๆตอนเจอ200วันนะครับพักแล้วสะสมพลังกันใหม่นะครับถ้าของดีจริงเดี๋ยวก็จะพ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยจะเห็นนะฮะ200วันตรงนี้นะครับเส้นสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยนะครับอยู่แถวๆบริเวณ
ค่ะ
22.2 นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาสู้200วันอยู่รอบที่แล้วก็สู้นะฮะเราสู้ไม่ไหวถอยลงมานะครับครั้งนี้สู้ใหม่ถ้าสู้ไม่ไหวถอยลงมาเนี่ยแนวรับจะอยู่ตรงบริเวณสัก
ค่ะ อืม
21.2 ไปรอรับตรงนั้น
ค่ะ
นะรอรับตรง 21.2 นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครมีอยู่แล้วเนี่ยไปรอลุ้นนะฮะวันนี้ยืนเหนือ 22.3 22.4 ขึ้นไปเนี่ยพร้อมนะฮะพร้อมที่จะทะยานขึ้นไปใกล้ๆ 24 อาจจะมองเป้าหมายแรก 23.5 ก่อนอย่างที่ตีเส้นเอาไว้นะครับแต่อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาสู้ไม่ไหวจริงๆเนี่ยไม่ต้องฝืนนะฮะไม่ต้องฝืนนะครับถ้าเกิดว่ามีย่อต่ำกว่าแถวๆ22นะตรงเนี้ย22เนี่ยย่อต่ำกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
22 แสดงว่าเขาสู้ไม่ไหวมันจะเหมือนรอบที่แล้ว อย่างเหมือนรอบที่แล้วก็ต้องลงมาพักนะครับลงมารอรับข้างล่าง 21.2 ดีกว่า
ค่ะ แล้วก็ CCET ล่ะคะ
ตัวนี้นะครับบาทอ่อนมาก็ลันลามาทีนึงนะฮะวันก่อนนะฮะเป็นแท่งเขียวขึ้นมาเลยนะฮะแต่ว่านะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่างบการเงินเนี่ย นะฮะไตรมาสที่3เนี่ยผมกังวลว่าอาจจะมีผลกระทบจากค่าเงินบาทแข็งสักหน่อยนึง
ค่ะ
นะฮะน่าอาจจะมีผลนะฮะอาจจะมีผลกระทบนะครับก็คือต่อให้เขาเป็นดอลลาร์แบบ natural hedge ก็คือรับต้นทุนดอลลาร์ขายดอลลาร์นะครับแต่ว่าเขาก็จะมีส่วนที่สองส่วนที่อาจจะเจอนะฮะด้านผลกระทบด้านค่าเงินบาทแข็งค่า1นะฮะ คือ ค่าแรงเขาเป็นบาท
ค่ะ
จ่ายค่าแรงเป็นบาทนะฮะ2นะฮะ เขา natural hedge ก็จริงมีทำ hedging บ้างเล็กน้อยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาโฟกัสที่เป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นสุทธิแปลงกลับมาเป็นบาทเนี่ยมันน้อยลง
ค่ะ
คือไม่โดนขาดทุนค่าเงินอะไรนะแต่ว่ามันแปลงกลับมาเป็นบาทแล้วมันน้อยลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไตรมาสที่3เนี่ยผลประกอบการจากเดิมที่คาดหวังไว้ว่าอาจจะสวยหรูนะครับเพราะว่ามีการเรียกว่า restocking ของสินค้าลูกค้าเยอะนะครับแต่ว่าเจอค่าเงินเข้าไปอาจจะถอยลงมาหน่อยนึงนะครับเพราะฉะนั้นตัว CCET เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการซื้อจริงๆเนี่ยรอย่อรับนะครับไม่ต้องไล่ราคานะฮะไม่ต้องไล่นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมองแถวๆบริเวณสัก 3.8 กว่าๆนะฮะตรงเนี้ย386นะแล้วก็จุดสำคัญเลยตรงนี้ที่ขีดเส้นไว้นะครับแถวๆ
อืม
3.72 3.74 นะตรงนี้เนี่ยเน้นรับนะครับไม่ต้องไล่ราคาสำหรับตัว CCET นะฮะแล้วก็รับปุ๊บเนี่ยถือได้นะครับ
ค่ะ
2-3 เดือนนะตัวนี้ด้วยราคาหุ้นตรงนี้ Market Cap อย่างนี้ เซ็ตร้อย
อืม
น่าจะเห็นตอนเดือนธันวานะครับน่าจะมีการประกาศเข้าเซ็ตร้อยได้นะครับแล้วก็เป้าหมายก็มองไฮเดิมไว้ก่อนนะแถวๆบริเวณสัก
ค่ะ ค่ะ
4.2 4.3 แถวๆนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็ K-Bank ล่ะคะ K-Bank
ครับแบงค์เนี่ยนะฮะก็จริงๆนะฮะต้องบอกว่าพอมีเรื่องของทิศทางค่าอัตราดอกเบี้ยมันจะลงเนี่ยแบงค์อาจจะดูแผ่วไปบ้าง
ค่ะ
นะแบงค์อาจจะดูแผ่วบ้างในช่วงแรกนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าผลสุทธิเนี่ยมันไม่ได้ผลกระทบกับ กำไรของแบงค์มากนักในเรื่องของ NIM ที่อาจจะลงนะเพราะสุดท้ายแล้วมันก็จะ rebalance ตัวเองแหละนะครับเราก็ผ่าน cycle แบบนี้มาหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ตัว KBank เองเนี่ยสองส่วนนะฮะที่ลงมาผมก็มองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเม็ดเงิน fund flow ที่มันออกนะฮะที่เห็นต่างชาติขายสุทธิแล้วก็2ก็คือนะครับการขายทำกำไรของคนที่ไป
ค่ะ
front run กองทุนวายุภักษ์
อืม
นะก็คาดหวังว่าเงินจะ flow เข้าแบงก์เยอะนะครับก็เลยขายทำกำไรกันออกมานะเพราะฉะนั้นมีข่าวลบ2เรื่องนะครับ1คือกลัวเรื่องของอัตราดอกเบี้ย2ก็คือ มีการ take profit กันถ้าพูดกันง่ายๆนะครับ KBank นะก็เลยมีการพักลงมา
ค่ะ
นะพักลงมาตรงนี้เนี่ยนะครับอยากให้ดูตรงแนวรับสักนิดหนึ่งนะฮะแนวรับตรงนี้นะครับ บังเอิญต้องดูตรงนี้ละนะครับขีดเส้นลงมาตรงนี้จะเห็นว่าเขาใกล้ๆแนวรับสำคัญละนะแถวๆบริเวณสัก149นะครับถ้าหลุด149ไม่ดีนะครับจะเห็นว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
pattern ที่ว่าลงมาพักดีดตัวกลับแล้วย่อลงมาหลุด149อันนี้เป็นการหลุดที่ไม่ต้องรอตรงนี้เลยนะ147 148ไม่ต้องรอนะฮะหลุด149เนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเกิดภาพหลุด148ได้
ค่ะ
นะครับหลุด149เนี่ยอาจจะเรียกว่า short against port ตัวเองก่อนขายก่อนนะฮะแล้วลงรอใหม่นะ148ผมมองว่าหลุดนะครับถ้าหลุด149นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย short against port ลงมาแล้วรอใหม่ข้างล่างเนี่ยน่าจะลงมาพักแถวๆนี้นะครับจุดที่เขาก่อนจะเบรกขึ้นมาก็คือแถวๆ145 146นะลงมารอรับตรงนั้นนะครับแต่ถ้ายืน149ได้ยังพอลุ้นนะยังพอลุ้นการกลับขึ้นไปทดสอบจุดที่เขาเบรกลงมาก็คือแถวๆบริเวณสัก153 154นะครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะ WHA ค่ะพี่สุโชติ
WHA นะครับจริงๆเนี่ยน่าจะไปได้ดีแหละนะครับคือทั้งอุตสาหกรรมหนักมาแล้ว Data Center ก็มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
ค่ะ
WHA ผมว่าสะสมได้ นะครับสะสมได้น่าจะไปได้ต่อแล้วก็ปีหน้าตัว กอง REIT ของเขาเนี่ยไม่น่าจะเกิดปัญหาเหมือนปีนี้นะครับน่าจะเพิ่มทุนสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ค่ะ
กำไรเนี่ยจะน่าจะบุกเข้ามาที่ตัว WHA นะเพราะฉะนั้นลงมาย่อซื้อนะครับแถวๆแนวรับ 5.4 5.3 นะครับคือถ้าขีดเส้นขึ้นไปก็จะเห็นนะฮะ 5.3 เนี่ยนะครับก็ผมมอง
ค่ะ
5.4 ลงมาถึง 5.3 ก็ทยอยรับแล้วกันนะครับแต่แบ่งไม้รับหน่อยนะครับแบ่งไม้รับหน่อยเพราะว่าอาจจะอยู่ในโซนของการถูก take profit อยู่นะเพราะก่อนหน้านี้ก็เล่นข่าวกันขึ้นมาก่อนที่ Google จะประกาศนะครับก็เหมือนกับมีการเล่นข่าวขึ้นมาก่อนเล่นกันขึ้นมาก่อนข่าวออก
อืม ค่ะ
นะครับแล้วพอข่าวออกปุ๊บก็จะเห็นว่ามีแรง take profit ลงมานะครับเพราะฉะนั้นก็เน้นย่อรับนะครับแนวรับ
อืม
5.4 แล้วก็ 5.3 นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าหลุดจริงๆกรณี worst case นะครับผมว่ายังไงก็ไม่น่าหลุด200วันนะครับก็ลงมาแถวๆบริเวณ5บาทต้นๆอันนั้น worst case จริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะเล่น WHA เนี่ยผมอยากให้ไปดูที่ตัว WHAUP ก็ดีนะน่าสนใจเหมือน
อือฮึ
อืม
กันนะฮะ WHAUP นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ย Data Center มา Data Center เขานับกำลังการผลิตเป็นเมกะวัตต์
ค่ะ
ก็คือนับตามปริมาณไฟที่ใช้
อืม
เนี่ย Google ลงทุน100เมกะวัตต์เท่ากับว่าต้องใช้ไฟ100เมกะวัตต์ก็ WHAUP ก็ได้
อืม ค่ะ
นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนนะครับก็คู่
ค่ะ
ค่ะ
กันไปนะฮะทั้ง WHA ทั้ง WHAUP
ค่ะ
ว่าอัพเป็นยังไงคะภาพแนวรับต่าง
WHAUP นะฮะตอนนี้พักนะครับก็เก็งกำไรกันขึ้นมานะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยลงตามตลาดลงมาปุ๊บอย่างนี้ต้องพักก่อนนะครับพักก่อนนะฮะแนวรับหลักเนี่ยเมื่อเช้าลงมาทดสอบละ 4.6 จะเห็นเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้
ๆอืม
4.6 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จุดกึ่งกลางจริงๆเนี่ยรับตรงนี้ 4.55 ถ้าหลุดตรงนี้นะครับตัวเลขจริงๆ
อืม
454 นะครับ 455 มันไม่มีนะฮะ454 หลุด 454 เนี่ยลงไปเล่นแบนล่างนะครับแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าหลุดนะครับยกเว้น worst case จริงๆนะหลุด 454 ลงไปเล่นข้างล่างก็ไปรอแถวๆบริเวณสัก 4.4 นะ
อืม
อืม
4.4 นะครับกราฟเขาคือขาขึ้นเพียงแต่ว่าพัก นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขาขึ้นกับพักนะครับแล้วก็เนี่ยมาดู MACD เนี่ยชัดเลย
อืม
อืม
ชัดเลยนะครับว่าพักอยากพักนะฮะแต่ว่าพักน่าซื้อ
ค่ะ
นะฮะตัวนี้ถูกกว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าตัวอื่นอีก
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
นะ PE จะ
ค่ะ
12-13 เท่าเองนะฮะ
โอเค
ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่สุโชติขอบคุณ
เอาค่ะวันนี้ ค่ะ กราบขอบพระคุณ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ